อ่ะเริ่ม
อ่ะค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะคะโชคดีมากๆเรามาอัดรายการเปิดโลกเปิดเล่มนะคะพี่ตุ้มมาร่วมเป็นพิธีกรกับเรานะคะสวัสดีค่ะก็เนื่องในโอกาสครบรอบสามปีของเรานะคะอยากให้พี่ตุ้มฝากอะไรกับเพื่อนๆแฟนนักอ่านที่หน้าเพจเราด้วยค่ะ
ครับ โอ้เป็น เราได้เจอกันเมื่อครั้งก่อนใช่ไหมที่ไปชมรมนี้เป็นชมรมที่นึกไม่ถึงครับก็ไปคุยสนุกดีคือนานๆจะเจอแบบไอ้กลุ่มคนที่ชอบเรื่องหนังสือแล้วก็เออไปได้คุยบรรยากาศดีมากแล้วก็เป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในการคุยเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนั้นเราอยู่ที่ร้านกาแฟอยู่เลยเออ
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวนี้เติบโตขึ้นเยอะแล้วใช่ไหม
ตอนนี้อ๋อตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่ที่ Double A ค่ะพอดีว่าถ่ายรายการแล้วก็เยอะมากร้านกาแฟรับไม่ไหว
อ๋อครับ ดีใจดีใจนะครับแล้วก็สำหรับไม่ไม่ใช่เฉพาะนักอ่านนะครับถ้านักเขียนคนไหนเข้ามาก็ถ้าเขาเชิญมารีบมาเลยครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากในการคุยกับคนที่รักหนังสือด้วยกัน
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะเออก็อยากให้พี่ตุ้มฝากว่าเออในฐานะนักเขียนของพี่ตุ้มเนี่ยค่ะการอ่านเนี่ย
นะครับครับ ครับ
ทำช่วยอะไรได้บ้างอะคะ
ผมว่าการอ่านเนี่ยมันเติมคือการอ่านอ่านหนังสือจบลงปั๊บโลกเรายังเหมือนเดิมแต่มุมมองต่อโลกเราจะเปลี่ยนไปจากการอ่านหนังสือแล้วก็ผมก็เชื่อว่าหนังสือเนี่ยจะเปลี่ยนทั้งมุมคิดของเราแล้วก็เพิ่มจินตนาการให้กับเราตัวอักษรเนี่ยทำให้เรานึกอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะมากครับ
อืม อืม อื มทำให้มีหนังสือ bestseller เหมือนพี่ตุ้มหลายๆเล่มเลยนะคะนี่มาจากการอ่านนะคะ <laughs> อยากให้พี่ตุ้มโปรโมทหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะออกงานสัปดาห์หนังสือนี้เต็มที่เลย
เป็นเทศกาลประจำปีนะครับปีหนึ่งก็จะออกสองเล่มช่วงของสัปดาห์หนังสือกับมหกรรมหนังสือ สัปดาห์หนังสือนี่ก็เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยจ้ะ
อืม อืม
เพิ่งส่งคำโปรยปกคำโปรยปกหลังเรียบร้อย
จ้ะ ยังไม่มีเล่มจริงออกมา
ยังไม่มีเล่มจริงออกมานะครับชื่อกรอบที่ไม่มีเส้น
กรอบที่ไม่มีเส้นอันนี้พี่ตุ้มคิดเองตามคอนเซปต์เลย
กรอบที่ไม่มีเส้นคือ ซื้อเข้ามามั้ง
มา
คิดเองจ้ะก็เหมือนชื่อหนังสือทุกเล่มแต่ชื่อหนังสือเล่มนี้จะเป็นชื่อหนังสือที่สั้นหน่อยนะครับก็เป็น เป็นวิธีคิดเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาผมมองเรื่องอะไรก็ตามทีเนี่ย
อืม
เวลาคนชอบพูดว่าคิดนอกกรอบนอกกรอบ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่มีจริงคำว่ากรอบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตถ้าชีวิตมีปัญหา
อืม
วิธีคิดต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีกรอบของมัน
อืม ค่ะ อ่า
โลกมันต้องมีข้อจำกัดนะครับความคิดสร้างสรรค์ก็ต้องมีข้อจำกัด
อ่า ใช่
แต่ข้อจำกัดของมันเนี่ยมันจะมองแบบไหนถ้ามองเป็นเวลาชอบคิดว่ากรอบนี่คือเส้นตายตัวผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่
อืม
กรอบของผมเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยกรอบมันคือเงาเงา มันคือบอกอาณาเขตว่าประมาณนี้
กรอบมันคือเงาเงาอ๋อแต่มันต้องมี
คือว่าปัญหา ต้องมีข้อจำกัดอยู่แต่มันอยู่ประมาณเนี้ยแต่มันจะไม่ใช่เป็นว่าชัดเจนขนาดนั้น
อ่า ค่ะ เออ
ถ้าเรามีเงาเงาเนี่ยมันจะทำให้ เพิ่มได้ลดได้แต่ประมาณเนี้ยนะ
อ๋อ
มันไม่มีทางที่ฟุ้งออกไปที่พ้นนั่นได้เลยแต่กรอบของผมคือกรอบที่ไม่มีเส้น
อืมอืม แต่คือยังไงเราก็ต้องมีกรอบในการทำอะไรใช่ไหมคะจะหลุดไปเลย
ใช่ครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีทางหรอกครับที่ว่าเราจะพ้นอะไรที่คิดอะไรที่มันไปเลยไม่มีมันต้องมีอยู่ของมันแต่อย่าให้มันชัดขนาดนั้นมันความคิดสร้างสรรค์จะไม่เกิด
ใช่ อ่า ไม่ถึงขนาดต้องมาจำกัดความคิดเราอืม
จินตนา ใช่จินตนาการจะงอกงามได้จะวิ่งเล่นได้สนุกเนี่ยกรอบของมันเนี่ยพื้นที่ของมันจะต้องมีไม่มีเส้นที่ชัดเจนครับ
อืม อืม อื
ครับ
มซึ่งมันก็จะทำให้ได้ concept content ตรงประเด็นนะตรงนั้น
ใช่
กรอบมันก็เหมือนกับข้อจำกัดแต่ว่ามันเป็นข้อจำกัดที่แต่ละคนแต่ละงานอาจจะสร้างขึ้นเอง
ใช่ครับข้อจำกัดที่ไม่ว่าจะโดนโจทย์ของเจ้านายมาใครมามีกรอบแน่นอนแต่กรอบความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นเส้นที่ชัดๆเหมือนกับเส้นแค่เนี้ยไปไม่ไหนไม่พ้นแต่มันจะเป็นแบบเงาเงา
เออ อ่าอืม อืม อ่า อ่า
จะเป็นอาณาเขตที่พอรู้ว่าอยู่ประมาณนี้แล้วมันก็จะนอกได้ลดได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา
อืม
นะครับ
โอ้โหน่าอ่านมากๆเลยค่ะหนังสือพี่ตุ้มเล่มใหม่เล่มนี้นะคะพี่ตุ้มไปเซ็นวันไหนบ้างคะ
แน่นอนแน่นอนสุดก็ประมาณเสาร์อาทิตย์นี่แน่นอนครับวันธรรมดาจะมีแต่
อ่าเสาร์อาทิตย์แรก ค่ะ
เสาร์อาทิตย์แรกนี่แน่นอนครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์หลังนี่น่าจะเป็น
ค่ะ
ไม่ใช่วันที่เจ็ดวันที่หกกับวันที่แปดเนี่ยไปแน่แล้วก็วันธรรมดาจะแทรกเข้าไปคิวงานทั้งหมดก็ดูที่เอ่อที่เว็บไซต์ของ
อ๋อ หน้าเพจมติชน
มติชนบุ๊กได้ครับนะครับหรือไม่ก็ดูที่มติชนรายวันอะไรพวกนี้ก็จะลงโปรแกรมว่านักเขียนไปเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ อ๋อ อื มโอเคค่ะสำหรับใครที่ต้องไปต่อคิวขอลายเซ็นพี่ตุ้มนะคะต้องดูตารางดีๆแล้วก็ไปก่อนสักประมาณสองชั่วโมงนะคะไม่งั้นคุณจะ <laughs> ใช่เพราะมันยาวมาก
ครับ ถ้าเตรียมอาหารว่างเตรียมอะไรไปด้วยเพราะมันยาวมาก พูดเล่นพูดเล่น
ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ลายเซ็นจากพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์คนนี้เลยนะคะ
พูดเล่นครับไม่ถึงขนาดนั้น
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตุ้มมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ